สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะพบกับช่อง My p a b i กันอีกแล้วเนาะ วันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนมาเล่นเกม The Sims Free Play กันอีกแล้ว วันนี้เราก็จะมาออกคลิปน่าจะไม่ค่อยนานนะคะ นี่ก็คือแอร์นะคะ แล้วเราก็ เอ้า เดี๋ยวนะ อ๋อ นอนได้แค่ประมาณ <coughs> โอเค เนี่ย ตรงนี้ใช่ปะ เดี๋ยวเราจะเอาไว้ที่อื่นก่อน อันนี้คือแบบเป็นห้องขึ้นบันไดนะคะ โอเค แล้วตรงนี้ก็คือ <coughs> ที่อ่านหนังสือนะคะ แต่ละคนพอแบบมันแบบอาจจะยากไปนิดหนึ่งนะคะ เราก็เลยแบบ นี่ไง เอาแบบนี้ไปเลยเนาะ ถึงจะเหมาะ <coughs> อันนี้ก็คือห้องน้ำใช่ปะ <coughs> คอแอบคอแห้งหมดแล้วเนี่ย บางครั้งนะคะ เวลาเราจะอาบน้ำนะคะ คือเราก็ต้องแบบ มันก็จริงนะ ห้องน้ำกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เราตกแต่งเพิ่มนะคะ <coughs> ข้างบนด้วยค่ะ ก็ตกแต่งไปตามเนาะ โอเค ใครนะที่ยังไม่ได้แต่งงาน กัปตันแต่งงานแล้วครูอังกฤษยังไม่ได้แต่งงานนี่ อ๋อนะครูอังกฤษไปนะคะ <coughs> อันนี้เขาก็แต่งงานไปแล้ว เดี๋ยวเราจะหาตั้งตัวละครใหม่ ความยากลำบากนะคะ ต้องมาเก็บอันนี้ แต่ละบ้านนะคะ <coughs> เราต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเราเจ็บคอนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ค่อยเสียงดังนะคะ ก็แต่ละบ้านนะคะ ก็เป็นบ้านสีผีสิงด้วย เราก็เลยตั้งไว้ เราจะตั้งอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็จะเอาบ้านหลังนี้ แล้วก็เราก็ ป้า <coughs> คนนี้ได้แต่งงานยัง <coughs> พัดชัยมงคลไง พัดชัยมงคลนะคะ ต้องมาแต่งงานกับบ้านหลังนี้ <coughs> เพราะว่าเขาก็ไม่ได้จะมาพัดชัยมงคล โอ้ยเราก็ตั้งชื่อไปด้วย <coughs> เพราะว่าเราไม่รู้ไง เดี๋ยวเราจะโอ้ย โอเคเราเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็โรแมนติกกัน เราจะให้ดู <coughs> ทีนี้นะคะก็เริ่มมีความรักด้วยนะคะ ก็จะเริ่มมีความรักแล้ว ตอนนี้ก็จะเริ่มมีความรักกันแล้วนะคะ แล้วเขาก็จะแต่ง <coughs> นอนก่อน อึ๊บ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  รีบแต่งงาน แต่งรีบแต่งงาน ที่เราก็มันกันเลยโอ้ยเดี๋ยว ผู้ชายเนาะ ไหน วงใหญ่ เราก็จะ เราก็ต้อง <coughs> เราก็ต้องทำตามภาษาเนาะ เราต้องขอด้วยที่ เราแบบมีเสียง
ออกไปแล้วคือยัง
นี่ค่ะ ทีนี้เขาก็ได้แต่งงานกันแล้วนะคะ
อันหน้าอันเขายิบนะ
<coughs>
หน้าเขายิบหน้าเขาภาษาไปหาภาษานะ
เดี๋ยวเราก็จะควรสร้างบ้านให้น้องเราด้วยสิ เออ ใช่เนาะ อ๋อ ไม่เป็นไรนะคะ เราก็เอาไว้ห้อง เดี๋ยวนะ อะไร ก็โอเคนะคะ เราขออยากมีลูกสองคนได้ไหม มีลูกแค่คนเดียวเพราะว่าเรามีน้องชายอยู่
อันอีเมียวโทรมาว่าเขาสิไป
ไหนวะ
เอาก้านั่น เออ อันเมื่อกี้นี่แหละมันอันเขาไปซ่าออกไปแล้วบอกมันว่าไปได้แต่ว่า <coughs> เขาสิไถได้กูว่าค่อยเว่านะ เออ เขาสิออกไปเขาว่า
นี่ค่ะ ทีนี้เราก็ยังมีลูกไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่ถึงนะคะ เดี๋ยวเราจะปั๊มเวลก่อนแป๊บหนึ่ง วิธีปั๊มเวลนะคะมันก็ เพื่อจะทำให้ โอเคแล้วก็ดูไป <coughs> วิธีปั๊มเวลนะคะ มันก็อาจจะช้าอยู่ อาจจะเป็นแสนเนาะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะทำยังไง วิธีปั๊มเวลนะคะ ก็เป็นแบบนี้ค่ะ และถ้าใครอยากปั๊มเวลง่ายๆนะคะ แล้วก็เชิญปั๊ม
มึงอยู่เฮือนเด้อ
ก็วิธีปั๊มเวลนะคะมันก็ยากๆไปนิดหน่อยเพราะว่าเราก็ ไม่มีแล้วนะ วิธีปั๊มเวลไปเรื่อยๆค่ะแล้วแต่ ใครเขาก็จะชอบนะ ว่าปั๊ม วิธีปั๊มเวลยังไงนะคะ ก็คือแบบมันยากอยู่นะ <coughs> คือถ้าเรายังปั๊มเวลไม่เสร็จนะคะ เราก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะวิธีปั๊มเวลนี่แบบมันต้องแบบ34เนาะ เดี๋ยวเราจะให้มัน34แป๊บหนึ่ง ส่วนคนที่ติดค้างเวลที่10นะคะ <coughs> ก็ มันแบบ เรา คือเครื่องเราเต็มนะคะ เรา ทีนี้มันก็เลย ขึ้นไปเวลที่11ไม่ได้นะคะ คือเราต้องขออภัยด้วยที่แบบถ่ายคลิปนานเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ <coughs> ก็ในชีวิตนี้นะคะ เริ่มต้นชีวิตปลาลีกับพัดชัยมงคลนะคะ ก็แต่งงานกันเรียบร้อยแล้วก็ยังไม่มีลูกเนาะ ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็โอเค แล้วก็ให้ไอ้นี่นะคะมาคุยเป็นแบบ คุยเท่ากับว่าสนิทกันนะคะ เป็นเพื่อนกันใช่ปะ ก็คุยคุยกันไปนะคะ เพื่อที่จะได้คุ้นเคยกันเนาะ พัดกับแอร์ก็อยู่บ้านเดียวกันแล้ว บ้านเดียวกันแล้วเนาะ มากินข้าวเป็นร่วมเป็นเพื่อนกันเร็วๆ เร็วๆมานั่งกินด้วยกัน เพื่อความมีแบบความรักกันนะ กินให้อร่อยเลยนะ เอาฉันอิ่มแล้วล่ะ ฉันอิ่มแล้วเหรอนะ ต้องไปล้างจานด้วย อันนี้น่ะ คุณต้องไปล้างจานนะ มันสกปรกแล้ว นี่เขาก็พากันล้างเสร็จแล้วเนาะ ก็ในบริเวณบ้านนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ดู เท่ากับว่ายังไม่มีความรักกันนิดหนึ่งนะคะ ก็เนี่ยเลย เราก็จะส่งไอ้นี่ แอร์นะคะ ไปเรียนกับครูอังกฤษนะคะ เราจะเอาใครไปด้วยดี แป๊บนะ ก็โอเคนะคะ ที่เราก็อยู่ในบ้านครูอังกฤษแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะเอาพัด พัดแล้วก็ใครอีกวะ โอ้ย แอร์อยู่ไหนวะเนี่ย แอร์แล้วก็ปลารีนะคะ เฮ้ย ไม่ใช่ ไอ้นี้มันลีซ่า เดี๋ยว ก็โอเคแล้ว เดี๋ยวเราจะเอา ก็ ปลารีก็บอกว่า ตั้งใจเรียนนะ เดี๋ยวจะเรียนไม่ทันเพื่อน ครับ เดี๋ยวผมจะตั้งใจเรียนครับ อ้าว แล้วเพื่อนยังไม่มาเหรอ น่าจะมาสายแล้วครับ เดี๋ยวถ้างั้นค่อยเจอกันนะตอนเย็น ก็ได้ครับ ค่อยเจอกันแล้วกันเนอะตอนเย็น <coughs> อ้าว ยังไงเพื่อนมาแล้ว อ้าว สวัสดี สวัสดี ว่าไง วันนี้น่ะ ฉันก็เลยมาสายอ่ะเธอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะอันนี้ให้ดูนะ ก็โอเคกันแล้วเนาะ ยังมาไม่ครบ เดี๋ยวเอาอีกรุ่นหนึ่งมา <coughs> น่ะ รุ่นหนึ่งมา ดีน่ากับโก้นะคะมา กันแล้วใช่ไหม เพื่อความสะดวกสบาย โอเค ใครอีก โอเค เราว่าควรจะแต่งชุดให้มันดูดีปะ
ตื่นเพิ่นไปส่งกูเลย
เดี๋ยวแป๊บนะ อ๋อ โอเคเลยค่ะ โก้เขาก็แต่งตัวได้แล้วเนาะ โอเค ที่เราก็จะให้ เดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวเราขอเอาปลาลีกับพัดกลับก่อนนะ พัดด้วยนะคะ โอเค ที่ห้องเรียนนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะให้เด็กๆเข้ามาทำการบ้าน เดี๋ยวเราจะ อ๋อ ขึ้นไม่ได้แล้ว ไม่มีบันได อ๋อ เนี่ย เอาคอมมาทำไมอีกเนี่ย คือเด็กเขาก็ยังไม่ได้โอเคนะที่จะเอาคอมมาเนี่ย
เธอมันโพสอะไรไหม
อุ้ย
แล้ว
เออเดี๋ยว
แล้ว
อะไร โอเคนะคะ อ้าว เรียนเสร็จแล้วเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวพวกเธอเรียนเสร็จแล้วเหรอ อ่ะแต่ละคนเราก็ทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ เสร็จยังห้องเนี้ย ต้องให้ครูอังกฤษมาสอนครูอังกฤษนี่สอนนานมาก อ่ะ
ก็ใช่คนจริงๆจ้ะ
ดังนั้นนักเรียนก็ทำมาเองอะ อะไรเนี่ยไปนั่งรอข้างบน เดี๋ยว อ้าวเดี๋ยวมันมีชั้นใต้ไหมเนี่ย เดี๋ยว แล้วแปลกว่ะมีชั้นใต้บนด้วยเหรอ ตรงนี้นะคะ คือที่ทำอาหาร วาย เบิ่งดู โอ้ยแม่พงแม่บ้านกับบ่มีครูกิบมาเฮ็ดอาหาร ครูอังกฤษก็มีพอ เชื่อ
ไปไปไป
โอ้ย โอ้ย เนี่ย โอ้ย ไป มา ครูกิบมาทำอาหารเหมือนเดิม เฮ้ยเนาะ โอเคครูอังกฤษก็มีพอส อันนี้ครูอังกฤษไม่เกี่ยวนะ เดี๋ยวถ้านักเรียนทำไม่พอ เป็นอะไรดีแล้ว ขึ้นมาบ่ได้บ่ฮะ อ๋อ วันนี้ขึ้นมาบ่ได้ เป็นหยังเนาะ โอ้ย กะสูนี่เนาะ โอ้ละ เอา ขึ้นมาแนวกินอาหารเนี่ย ผู้ใดยังบ่ได้กินข้าว มาเด้อ มาเด้อ ยังทำกับข้าวไม่ครบอีก กูบอกครูอังกฤษเข้าใจไหม โอ้ย ฟ้าวย่างมาเอาวันนี้ก็ได้ โอ้ เร็วๆ เร็วๆ มานั่งกิน ไปนั่งกินตรงนู้นไป วางของมึงละกู ไปไหนอีกเนี่ย เร็วๆ เออ เราจะเอาดีน่ามากินข้าวก่อน ครูอังกฤษก็ต้องกินด้วยเหรอ หมดยัง กินข้าวเสร็จเธอก็เรียนต่อแล้วเนี่ย โอเค เฮ้ย รวบรวมกินข้าวด้วยกัน เออ เดี๋ยวเรา ที่ล้างมือด้วย มันไม่มีที่ล้างมือ โอเค กินข้าวเต็มอิ่มนะจ๊ะ อร่อยไหม มันก็อร่อยอยู่นะ อิ่มแล้วล่ะ ใครอิ่มยัง หนูก็อิ่มแล้วค่ะ หนูอิ่มแล้วค่ะ หนูอิ่มแล้วค่ะ ผมอิ่มแล้วครับ อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว อ่ะ แล้วเราก็ให้พวกเขามานั่ง เดี๋ยว เค้กต้องทำกับ คือเราโหดใช่ปะ นั่งแต่ละมุมนี่แบบ อ๋อ เรียนไม่ได้ เฮ้ย เอ้ยฮะ มันคาพีสึง ถ้ามีใครเก็บจาน โอ้ย มานั่งเรียนหนังสือ ได้ความรู้กว่าอย่างอื่นนะเด็กๆ เอ้ย หน่อ ครูละเมื่อยนำ ก็ แฮแดม ก็โอเคเลยนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ที่ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ